3 ตัวละครที่มีโอกาสรีรันในเร็วๆนี้ เพื่อนๆ อยากรอกดตัวไหนดี ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact กันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมไทโยคุง วันนี้ไทโยคุงจะมาแนะนำ3ตัวละคร DPS ที่โคตรจะแรงและเหมาะแก่การนำมาทำทีมนะครับ เพิ่มตัวเลือกในการเล่นที่หลากหลายมากขึ้น และ 3 ตัวละครที่ว่านี้มีโอกาสที่จะรีรันในเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือ Ganyu เซียว และ Hu Tao นะครับ แต่สำหรับอาบิโดนี้ผมจะขอไม่พูดถึงในคลิปนี้แล้วกันนะครับ
スイートフラワー、ものすごく糖分が高い植物です。食べ物としてはヘルシーではないですが、見ていると穏やかな気持ちになります。
มาเริ่มกันที่ Ganyu กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Ganyu นั้นเธอเป็นสายธนูยิงไกล แถมเธอยังเติบโตเป็นความแรงคิ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เธอเติบโตเป็นความแรงคิ นั่นก็แสดงว่าเธอคือ main DPS นะครับ จุดเด่นของเธอก็คือการชาร์จโจมตีและสร้าง damage น้ำแข็งที่มหาศาล ส่วนจุดด้อยของเธอนั้นก็คือ การที่เธอทำ damage จากการชาร์จโจมตีนั้นทำให้เธอเปิดช่องว่าง ให้ศัตรูนั้นโจมตีมาหาเรา และจะทำให้เรานั้นเสียจังหวะในการชาร์จยิงเพื่อทำ damage นะครับ ฉะนั้นต้องใช้ตัวละครที่มี skill ล่อความสนใจนะครับ มาดูระดับการชาร์จยิงของเธอกันก่อนเลยนะครับ การชาร์จยิงระดับที่ 1 ยิงลูกธนูสร้าง damage น้ำแข็ง ส่วนการชาร์จยิงระดับที่ 2 นอกจากจะสร้าง damage น้ำแข็งแล้ว ยังสามารถกระจาย damage น้ำแข็งเป็นวงกว้างได้อีกด้วย ระดับความเสียหายของการชาร์จยิงโจมตีระดับที่ 1 นะครับ เมื่ออัปเกรดถึงเลเวลที่ 10 คือ 223.2% ระดับความเสียหายของการชาร์จโจมตีระดับที่ 2 เมื่ออัปเกรดถึงเลเวล 10 ก็คือ 230.4% และกระจายอีก 391.68% มาดูกันเรื่อง skill ธาตุของเธอกันบ้างนะครับ Ganyu จะทิ้ง Ice Lotus เพื่อล่อให้ศัตรูเข้าไปตี Ice Lotus แทน และเมื่อ Ice Lotus บานเต็มที่หรือถูกทำลายจะทำความเสียหายน้ำแข็งเป็นวงกว้าง ความทนทานของ Ice Lotus นี้จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Ganyu นะครับ ต่อมาเป็น skill ultimate ของเธอนะครับ Ganyu จะปล่อยลูกน้ำแข็งขึ้นบนอากาศ ภายในช่วงเวลานี้จะปล่อยน้ำแข็งเพื่อทำความเสียหายน้ำแข็งแก่ศัตรูที่อยู่ในวงนี้ด้วยนะครับ passive ของตัวละครเมื่อสร้างอาวุธประเภทธนูจะได้รับแร่ที่ใช้ในการหลอมคืน 5% ภายในเวลา 5 วินาที หลังจากชาร์จยิงระดับที่ 2 ในครั้งต่อไปอัตราคีจะเพิ่มขึ้น 20% นะครับ ตัวละครในทีมที่เข้าต่อสู้ที่อยู่ในวง skill ultimate ของ Ganyu จะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำแข็งเพิ่ม 20% นะครับ กลุ่มดาวของตัวละคร C1 เมื่อชาร์จโจมตีอยู่ที่ระดับที่ 2 จะทำให้ค่าต้านทานน้ำแข็งศัตรูลดลงถึง 15% เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ และจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้ Ganyu อีก 2 หน่วยนะครับ C2 เพิ่มจำนวนการใช้ skill ธาตุอีก 1 C3 เพิ่มเลเวล skill ultimate ถึงเลเวล 15 C4 ในพื้นที่ของ skill ultimate ศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น โดยจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มมากสุด 25% นะครับ C5 เพิ่มเลเวล skill ธาตุถึงเลเวล 15 นะครับ C6 หลังจากชาร์จยิงระดับที่ 2 ครั้งแรกภายใน 30 วินาที หลังจากที่ใช้ skill ธาตุไปแล้วจะสามารถใช้ได้อีก 1 ครั้งโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับ สำหรับตัวละครที่เหมาะมากๆแก่การปั้นทีมก็คือ 1 โมนา 2 อายากะนะครับ เล่นเป็นสายแช่แข็งเลยจะยิ่งดีนะครับ มาถึงตัวละครตัวต่อไป
我は魔を下す仙人。雑魚ども、邪魔をするな。
ตัวนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะอยากได้กันเลยใช่ไหมครับ นั่นก็คือเซียวนะครับผม เซียวจะมีจุดเด่นตรงที่โจมตีจากที่สูงลงมาเป็นความเสียหายลมเป็นวงกว้างนะครับ ส่วนจุดด้อยของเซียวนั้นจะอยู่ตรงที่ว่าขณะใช้ skill ultimate เซียวจะเสียพลังชีวิตเป็นอย่างมากนะครับ เพื่อแลกกับการที่ได้ buff damage ตัวเองและกระโดดได้สูงขึ้นนะครับ เซียวจะเติบโตเป็นอัตราคินะครับ มาดูการโจมตีจากอากาศของเซียวกันนะครับ เมื่อเซียวโจมตีจากอากาศจะทำความเสียหายเป็นวงกว้างใส่ศัตรู และเซียวนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายจากการพุ่งลงมาจากอากาศเมื่อถึงพื้นนะครับ skill ธาตุของเซียว เซียวจะพุ่งไปข้างหน้าทำความเสียหายลมให้แก่ศัตรูที่อยู่ในทิศทางของ skill สามารถใช้กลางอากาศได้และใช้ได้ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ skill ultimate ของเซียว เซียวจะสวมหน้ากากยักษาและบวก buff ดังต่อไปนี้ เพิ่มความสามารถในการกระโดด เพิ่มระยะและความเสียหายของการโจมตี เปลี่ยนความเสียหายเป็นความเสียหายลม โดยไม่สามารถแทนที่ด้วยธาตุอื่นๆได้ และเมื่อเซียวอยู่ในสถานะนี้ เซียวจะเสียพลังงานชีวิตไปเรื่อยๆ จนกว่าสถานะจะหมดหรือเซียวออกจากสนามนะครับ passive ของตัวละคร ลดการเสียพลังกายจากการปีนเขาลงถึง 20% ของสมาชิกทีมทั้งหมดนะครับ ภายในสถานะของสกิล ultimate ความเสียหายที่เซียวจะสร้างเพิ่มขึ้น 5% มากสุด 25% นะครับ การใช้สกิลธาตุของเซียว จะทำให้การใช้ครั้งต่อไปภายในเวลา 7 วินาที จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 15% ซ้อนทับได้มากสุด 3 ครั้งนะครับ มาดูกลุ่มดาวของตัวละครกันนะครับ C1 เพิ่มจำนวนการใช้สกิลธาตุขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับ C2 เมื่ออยู่แนวหลังของเซียว ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานของเซียวจะเพิ่มขึ้น 25% C3 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุถึงเลเวล 15 นะครับ C4 เมื่อพลังชีวิตของเซียวต่ำกว่า 50% พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น 100% C5 เพิ่มเลเวลสกิล ultimate ถึงเลเวล 15 นะครับ C6 ภายใต้สภาวะของสกิล ultimate เมื่อโจมตีจากที่สูงถูกศัตรูอย่างน้อย 2 ตัว จะได้รับจำนวนการใช้สกิลธาตุเพิ่มขึ้นอีก 1 ครั้ง และจะไม่มี cooldown เป็นเวลา 1 วินาทีหลังจากนั้นนะครับ สำหรับตัวละครที่เหมาะแก่การปั้นทีมก็คือ 1. จงหลีและตัวละครประเภทใส่เกราะได้ 2. บาบาร่าหรือตัวละครประเภท heal นะครับ และแล้วก็มาถึงตัวละครที่ผมและเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรอคอยกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Hutao นะครับ
陰陽は生前、運命は無常。蝶の木を借り、汝の道を示さん。ほんと、つまんない人たち。ファードゥイなんかをからかう趣味もないし、このまま倒しちゃおっか。
สำหรับตัวละคร Hutao นั้นจะเติบโตเป็นความแรงคิ จุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือ damage ไฟที่รุนแรง และการ buff damage ไฟให้กับตัวเองนะครับ ส่วนจุดด้อยนั้นก็คือจะสูญเสียพลังชีวิตในขณะใช้สกิลธาตุนะครับ สำหรับการโจมตีปกติหรือการชาร์จโจมตีและพุ่งลงจากอากาศ ผมจะขอข้ามไปนะครับ เพราะมันเหมือนกับตัวละครประเภทหอกเลย ต่างกันที่แอนิเมชันนะครับ สกิลธาตุของ Hutao Hutao จะทำการ buff damage ไฟให้กับตัวเอง พร้อมจะสูญเสียกับพลังชีวิตไปเรื่อยๆ จนกว่าเอฟเฟกต์จะหมดนะครับ หรือ Hutao ออกจากสนามไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่มพลังโจมตีนี้จะอิงตามพลังชีวิตสูงสุดของ Hutao นะครับ และเมื่อ Hutao อยู่ในสภาวะนี้ เวลา Hutao ทำการชาร์จโจมตีศัตรู จะทำให้ศัตรูติดสถานะ เอฟเฟกต์ที่ศัตรูได้รับจะทำให้เกิดความเสียหายไฟแก่ศัตรูทุกๆ 4 วินาทีนะครับ สกิล ultimate ของ Hutao Hutao จะควบคุมจิตวิญญาณแห่งเปลวเพลิง เพื่อทำความเสียหายไฟเป็นวงกว้าง ถ้าโจมตีถูกศัตรูจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของ Hutao โดยปริมาณการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Hutao นะครับ passive ของตัวละคร เมื่อปรุงอาหารได้ระดับสมบูรณ์จะมีโอกาส 18% ที่จะได้รับอาหารประเภทเดียวกันในระดับรสชาติประหลาดเพิ่ม 1 จานนะครับ หลังจากหมดสภาวะของสกิลธาตุจะทำการเพิ่มอัตราคริ 12% เป็นเวลา 8 วินาที ทั้งทีมโดยไม่รวม Hutao นะครับ เมื่อพลังชีวิตของ Hutao ต่ำกว่า 50% จะได้รับโบนัสความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นถึง 33% เลยนะครับ กลุ่มดาวของตัวละคร C1 เมื่ออยู่ในสถานะของสกิลธาตุเวลาชาร์จโจมตีจะไม่ใช้พลังกาย C2 สกิลธาตุที่ทำให้ศัตรูติดสถานะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น โดยปริมาณความเสียหายที่เพิ่มขึ้นจะเท่ากับ 10% ของพลังชีวิตสูงสุดของ Hutao นะครับ C3 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุถึงเลเวล 15 C4 เมื่อศัตรูที่ได้รับผลกระทบของสกิลธาตุที่ตัวละคร Hutao เป็นผู้สร้างเองได้พ่ายแพ้ไปแล้ว ตัวละครทั้งหมดในทีมโดยไม่รวม Hutao จะเพิ่มอัตราคริถึง 12% เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับ C5 เพิ่มเลเวลสกิล ultimate ถึงเลเวล 15 C6 เมื่อพลังชีวิตสูงสุดของ Hutao ต่ำกว่า 25% หรือได้รับความเสียหายพอที่จะทำให้หมดสติ ความต้านทานธาตุทุกชนิดและกายภาพจะเพิ่มขึ้นถึง 200% และอัตราคริจะเพิ่มขึ้นถึง 100% เป็นเวลา 10 วินาที เกิดขึ้นได้ทุกๆ 60 วินาทีในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับตัวละครที่แนะนำปั้นทีมด้วยก็คือ 1. จงหลีหรือตัวละครประเภทเกราะ 2. ตัวละครสายฮิลต่างๆ และสุดท้ายซิงคิวหรือตัวละคร sup DPS ต่างๆนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆรอ rerun ตัวไหนกันเอ่ย ใน 3 ตัวละครนี้สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับผมแล้วผมรอกด Hutao นะครับ จะได้เอามาปั้นทีมเพิ่มได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ไทโยคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม